ชียงใหม่จัดใหญ่ครับกับมหกรรมท่องเที่ยวชุมชนยกของดี หก จังหวัดล้านนา ดึงดูดนักท่องเที่ยวคึกคัก ที่ลานประตูต้าแปเจียงใหม่นักท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาติครับเพื่อความสนใจชมงานมหกรรมท่องเที่ยว ยกของดี หก จังหวัดล้านนา ซึ่งทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมล้านนา หก จังหวัดภาคเหนือ จัดงานมหกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง สิงหาคมนี้ครับ โดยมีนายจักรพงษ์ตั้งสุทธิธรรม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงาน โดยภายในงานครับมีการรวมตัวของสินค้าและบริการจากชุมชนท่องเที่ยว หก จังหวัดภาคเหนือเมื่อผู้ที่สนใจได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ทั้งงานศิลปะหัตถกรรม อาหารพื้นเมือง การแสดงต่างวัฒนธรรม ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของแต่ละท้องถิ่น นอกจากนี้ก็ยังมีนิทรรศการแบบมีชีวิตที่จำลองการปั่นฝ้ายและทอผ้า การสาธิตทำตาแหลวจากชุมชนไทลื้อบ้านทิจังหวัดลำพูน การเวิร์กช็อปทำกระดาษสาจากชุมชน ท่องเที่ยวต้นเปาจังหวัดเชียงใหม่ และการชงชาพร้อมทำพวงกุญแจลาหูจากชุมชนบ้านจบูสีจังหวัดเชียงราย รวมถึงการแสดงแฟชั่นโชว์จากเครือข่าย ซี บี ที ล้านนาพาส และการแสดงแสงสีเสียงอีกมากมาย นายจักรพลตั้งสุทธิธรรมกล่าวว่ารัฐบาลได้ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สินค้าโอท็อปที่จะพัฒนาและก็ยกระดับขึ้นมาเป็นสินค้าของชุมชน เข้าสู่ระบบการตลาด ยังให้เพิ่มการมองเห็นมากขึ้น รวมถึงเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในแต่ละทุกจุดทั่วมุมของประเทศ ซึ่งการจัดงานเตื้อนี้ครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจและขยายตลาดให้กับผู้ประกอบการได้มีโอกาสพบปะพูดคุย หารือแนวทาง การขยายตลาดให้กว้างขึ้นจะได้ก็ตามครับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเศรษฐกิจการท่องเที่ยว การค้าการลงทุน กระตุ้นเศรษฐกิจ ตั้งแต่ระดับฐานราก โดยในระยะต่อไปก็จะมีการเตรียมที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพิ่ม รวมถึงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในทุกมิติ เพื่อให้จังหวัดเชียงใหม่กลับมาเป็น World Class Destination ของนักท่องเที่ยวอีกครั้ง